การแพร่ระบาดของโรคโควิดโอมิครอนในประเทศไทยจะทำให้ภาวะการจ้างงานซึมยาว เด็กจบใหม่จะตกงาน
สำหรับกลุ่มของนักศึกษาจบใหม่ ประเมินว่าอาจจะมีกลุ่มของนักศึกษาเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะไม่มีงานทำ
แต่ผมเชื่อว่าเราผ่านมันไปได้ เพราะเราไม่ได้เรียนมาแค่ในตำรา เราถูกสอนมาด้วยประสบการณ์
หัวใจหลักของ PIM ก็คือ Work-based Education นะคะ นั่นคือการเรียนควบคู่กับการทำงานค่ะ และหนึ่งในนั้นที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือเรื่องของ Innovation หรือการทำนวัตกรรมค่ะ เด็กของเราอะค่ะจะสามารถนำความรู้จากในห้องจากการไปฝึกงานนำไปประยุกต์ใช้และสามารถนำไปแข่งขันได้ค่ะ อันดับแรกนะคะในกระบวนการการคัดเลือกนักศึกษาค่ะ อาจารย์จะมีการบ่มเพาะนักศึกษาก่อนในการเวิร์กช็อปนะคะ การเวิร์กช็อปเนี่ยคือการเฟ้นหา talent ของอาจารย์นะคะ แล้วเมื่ออาจารย์เนี่ยเห็น talent ปุ๊บเห็นว่าเด็กคนไหนน่าจะจะไปในเวทีไหนได้บ้างนะคะ อาจารย์ก็จะเริ่มหาเวทีค่ะ อย่างล่าสุดเนี้ยค่ะที่เราได้ไปตัว hackathon นะคะ Build on Asian ตรงนี้อาจารย์เห็นหัวข้อมาก่อนนะคะว่ามันมีหัวข้อเกี่ยวกับอาหาร ดังนั้นเนี่ยอาจารย์มองว่าเด็กของเราก็มีศักยภาพนะคะที่จะเข้าไปแข่งขันตรงนี้ได้
ทีมผมชื่อทีมอิตาลีนะครับ ประกอบไปด้วย สอง คณะครับ คณะ food แล้วก็คณะศิลปศาสตร์ครับ โดยจะมีคณะศิลปศาสตร์นะครับทำหน้าที่ในส่วนของ business model แล้วก็เพื่อนจากคณะ food นะครับช่วยดูแลช่วยดูแลเรื่องของ content
ช่วงและเวลาที่แข่งขันอยู่นะครับเป็นจุดเริ่มต้นของช่วงโควิด สิบเก้า เราเห็นว่าทางผู้คนเนี่ยเขาเริ่มใส่ใจเรื่องความสะอาดความถูกต้องอะไรพวกนี้มากยิ่งขึ้น แล้วก็รวมถึงปัญหาของสตรีทฟู้ดที่เราพบเห็นจากหลักๆจากที่เราไปค้นคว้า research มานะครับเพราะว่าภาพลักษณ์ของสตรีทฟู้ดเนี่ยคืออร่อย แต่ว่ายังไม่ได้มีการรับรองในเรื่องของการความสะอาดอะไรพวกนี้ครับผมเราเลยจะตั้งใจว่าเราจะเป็นคิดค้นแอปพลิเคชันหรือนวัตกรรมแล้วก็ได้ที่จะมาเติมเต็มในส่วนของช่องว่างตรงนี้ได้
ครับอันดับแรกเลยเราต้องลงไปเก็บข้อมูลที่พื้นที่ก่อนครับเพื่อหาความต้องการของผู้บริโภคซึ่งเป็นผู้ประกอบการธุรกิจอาหารของเราเนี่ยครับเพื่อเราที่เราจะทำแอปขึ้นมาเพื่อจะไปตอบตอบโจทย์กับเขาเราจึงได้พัฒนาแอปขึ้นมาเพื่อให้ตอบโจทย์และทำให้เขาสามารถเนี่ยนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
จริงๆต้องบอกว่าทางสถาบันนะคะจะมีสำนักบริหารกลยุทธ์และนวัตกรรมค่ะซึ่งเป็นหน่วยงานตรงกลางอะค่ะที่เชื่อมนะคะเชื่อมการพัฒนานักศึกษาของแต่ละคณะอะค่ะเข้าด้วยกัน ในส่วนของ PIM Ranger ค่ะมาเป็นการประกวดนะคะที่จัดโดย Amazon Web Service จากประเทศสิงคโปร์ค่ะนักศึกษาของอาจารย์เนี่ยสนใจในเรื่องของการทำสตรีทฟู้ดอาจารย์อยู่ในคณะศิลปศาสตร์ใช่ไหมคะแต่ว่าองค์ความรู้บางอย่างอะค่ะมีคอนเทนต์ที่ละรู้ pain point ละจัด business model ได้ แต่ว่าข้อมูลบางอย่างที่เกี่ยวกับ food อะค่ะ เด็กๆก็เลยคิดว่าเราอาจจะต้องหาเพื่อนจากคณะที่เขาเรียนทางด้าน food เลย ก็เลยไปเชื่อมกับคณะ เอฟ บี เอ็ม นะคะ ก็คือคณะ food เนี่ย มาลองทำทีมร่วมกัน แต่มันเหมือนกับเป็นการจุดประกายเล็กๆอะค่ะ ให้เด็กที่เขามี passion อะเขาเดินไปต่อ ว่าอุ๊ยสิ่งที่เขาตั้งใจคิดอะตั้งใจพัฒนาตนเองอะ เขาได้ทุนการศึกษามาด้วยนะ ไอเดียเขาอะมันมีคนเห็นค่านะเฮ้ยมันไปต่อยอดในเชิงธุรกิจได้จริง เพราะว่าเขาไม่ได้คาดหวังอะค่ะว่าเขาจะต้องไปถึงไกลระดับประเทศเนาะ แล้วก็เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งระดับนานาชาติอะค่ะ ตอนนั้นก็หลายทีมนะคะ เข้าไปถึงรอบ Finalist Finalist สิบ ทีมสุดท้ายของระดับประเทศอะค่ะ สิ่งที่เขาภูมิใจคือเขาสามารถชนะยูดังๆในประเทศไทยได้ อยู่ตัวท็อปประเทศไทยได้อะค่ะ แล้วก็เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งต่อในระดับนานาชาติ ของสิงคโปร์ค่ะ ระดับอาเซียน
คือโรบินฮูดเขาเริ่มที่จะทำอยู่แล้วนะ ตอนนั้นเขาต้องการที่จะช่วยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวของน้องเองก็ประจวบกับว่าเขาทำแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมานะคะ อาจารย์ก็มีหน้าที่ในการประสานงานนะคะ ลองติดต่อดูว่าสตรีทฟู้ดที่เขากำลังจะทำที่ช่วย เอส เอ็ม อี เนี่ย มันก็เหมาะเจาะกับตัวสตรีทฟู้ดของน้องทำที่อยากได้อาหารที่มีมาตรฐานนะคะ เราก็ลองไปเสนอไอเดียกับทางทาง เอส ซี บี ค่ะ ก็จากสถานประกอบการนะคะ ก็คือเขาชื่นชมนะคะ ว่านักศึกษาของเราอะค่ะสามารถคิดเป็นนะคะ แล้วก็ทำงานเป็นนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยคือการคิดอะในการคิดที่แหวกแนวของเขาอะค่ะเราอาจจะดูแปลก แต่เมื่อเขาได้โอกาสจากสถานประกอบการให้ทำจริงๆขึ้นมา ความคิดที่แปลกนั้นนะคะกลับกลายเป็นว่าเป็นความคิดที่ดี แล้วก็เป็นนวัตกรรมที่ทันสมัยค่ะ
เนื่องจากว่าระบบนี้มันเคลื่อนตัวไปตามโลก เพราะฉะนั้นเมื่อโลกไปเขาก็เรียนทันโลก ผมมองแง่นี้ดีกว่าเนาะถ้าเกิดว่าอยู่ในตำราอย่างเดียวใช่ไหมตำราอาจจะย้อนหลังจากโลกความเป็นจริงตั้งห้าปีสิบปีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแต่วันนี้เขาเรียนจากเรื่องจริงเรียนจากโจทย์จริง แล้วเรียนภาพรวมไม่ได้เรียนทีละชิ้น เรียนภาพรวมเห็นภาพรวมทั้งหมดนะว่าว่าธุรกิจทำงานยังไง คนจะ success ด้วยการทำงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมว่านี่คือความแข็งแกร่งของระบบ Work-based Education แล้วก็ตัวที่จะเป็นตัวส่งเสริมให้เกิดความแข็งแกร่งมากนะครับก็กับยุคสมัยและทันต่อสถานการณ์โลกก็คือตัว Work-based Researching แล้วก็ Innovation เนี่ยครับ ผลของการที่เกิด วิกฤตโควิดต่างๆนะครับระบบการเรียนการสอนที่เราเป็น Work-based Education แบบนี้นะครับนะเราก็ยังสามารถทำให้นักศึกษาเนี่ยครับ มีโอกาสได้ทำงานนะครับถึง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างเช่น เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คือทำงานได้ในเวลาที่รวดเร็ว มันก็พิสูจน์ได้ว่าระบบการเรียนการสอนแบบ Work-based Education นะครับมันช่วยให้เขา สร้าง value ในตัวเขาได้อย่างแท้จริงครับ
จริงๆ ถ้าส่วนตัวของผมมองว่าเป็นอะไรที่สำคัญมาก เพราะว่า อย่างแรกเลยคือปัจจุบันเนี่ยครับคนเรามันจะอยู่กับที่ไม่ได้ แล้วก็การที่เราได้เรียนไปด้วยได้ทำงานได้แข่งขันโดยเฉพาะแข่งขันนะครับมันเหมือนกับว่าเป็นการฝึกทำให้เราเนี่ยเป็น entrepreneur ในตัวเรา มันทำให้เรามีความคิดที่จะกล้าที่จะคิดริเริ่มกล้าที่จะลงมือทำอะไรต่างๆเนี่ยครับซึ่งหลายๆคนถึงแม้ว่าจะไปแค่ไปเรียนไปด้วยฝึกงานไปด้วยครับแต่เขาอาจจะไม่มีส่วนตรงนี้ อาจจะขาดหายในส่วนของตรงนี้ไป
ผมว่าการที่เราได้มาเรียนตรงนี้ได้มาทำ innovation และได้เจอ connection ที่หลากหลาย มันก็เหมือนเป็นเปิดโอกาสที่เด็กคนหนึ่งครับที่แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยได้มาถึงจุดจุดหนึ่งที่แบบว่าจะได้มีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตมากมายครับผมว่าการที่เราได้มาแข่ง innovation หรือว่าการได้มาเรียนในระบบของ work based education นะครับมันช่วยให้เราได้โอกาสในส่วนนี้ที่หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่ได้ครับ